ตำนานแดร็กคูล่า เจ้าชายผู้กลายเป็นปีศาจแห่งรัตติกาล ตำนานของแดร็กคูล่ามีจุดเริ่มต้นที่น่าสะพรึงกลัวในภูมิภาคทรานซิลเวเนีย ทางตอนกลางของโรมาเนีย สถานที่ที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงชัน ป่าทึบและหมอกหนา ซึ่งถูกเล่าขานว่าเป็นดินแดนที่เวลาและความมืดล้อมรวมกันจนเป็นหนึ่งเดียวในพื้นที่ลึกลับที่สุดในโลก แดร็กคูล่าถูกเล่าขานมานานนับศตวรรษว่าเป็นแวมไพร์ผู้ดื่มเลือดมนุษย์เพื่อรักษาชีวิตอันเป็นนิรันดร์ แต่ในหน้าประวัติศาสตร์ ชื่อของแดร็กคูล่าเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีตัวตนจริงคือวลาที่ 3 แห่งวาเลเซีย หรือวลาจอมเสียบ ผู้ซึ่งมีชื่อเสียงในศตวรรษที่ 15 เขาเป็นเจ้าชายที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม วลาดเป็นผู้นำกองกำลังปกป้องบ้านเกิดจากการรุกรานของอาณาจักรออตโตมัน เขาใช้กลยุทธ์สุดโหดในการเสียบศัตรูทั้งเป็นบนเสาไม้สูง เพื่อข่มขวัญข้าศึก และยังมีเรื่องเล่าว่าเขามานั่งกินอาหารท่ามกลางศพของศัตรูเหล่านั้นเพื่อประกาศศักดา แม้จะโหดร้ายวลาก็ถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษในสายตาของคนท้องถิ่น เขาถูกขนานนามว่าแดร็กคูล่าซึ่งหมายถึงบุตรแห่งมังกร อันเกี่ยวข้องกับการเป็นสมาชิกภาคีมังกรของพระองค์ ชื่อนี้เองที่ต่อมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้แบรมสโตเกอร์ นักเขียนชาวไอริชนำมาร้อยเรียงในนิยายสยองขวัญแดร็กคูล่าที่ตีพิมพ์ในปี 1897 ในนิยายแดร็กคูล่า สโตเกอร์ได้สร้างตัวละครเคาท์แดร็กคูล่าขึ้นมา ในฐานะเจ้าแห่งแวมไพร์ที่อาศัยอยู่ในปราสาทลึกลับกลางหุบเขา เคาท์แดร็กคูล่ามีเสน่ห์ที่หลอกลวงและใช้มันเพื่อล่อลวงเหยื่อให้ตกเป็นเหยื่อของความกระหายเลือด นิยายนี้ผสมผสานความโรแมนติก ความสยองขวัญ และตำนานท้องถิ่นของทรานซิลเวเนียจนกลายเป็นผลงานอมตะ สถานที่ที่มักถูกระบุว่าเป็นแรงบันดาลใจในนิยายคือปราสาทบราน ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงในโรมาเนีย แม้จะไม่มีหลักฐานว่าปราสาทแห่งนี้เป็นที่พำนักของวลาจริง แต่บรรยากาศลึกลับของมันดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เดินทางมาเยือนเพื่อสัมผัสเรื่องราวของแดร็กคูล่าด้วยตัวเอง แดร็กคูล่าเป็นตำนานที่สะท้อนความกลัว ความเชื่อ และจินตนาการของมนุษย์ที่มีต่อความมืดมิดและสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความจริงและความแฟนตาซี ทำให้ตำนานนี้ยังคงเป็นที่สนใจและถูกกล่าวขานในวัฒนธรรมร่วมสมัย ตั้งแต่นิยาย ภาพยนตร์ ไปจนถึงการสร้างแบรนด์สินค้า เรื่องราวของแดร็กคูล่าจึงไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรมที่ยังคงสร้างความตื่นเต้นให้กับคนรุ่นใหม่อย่างไม่รู้จบ